ยะมั่ว ครัวอิหยัง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องฮัลโหลจุกจิก วันนี้ก็จะมาทำทอดเห็ดเข็มทองกันค่ะ เรามาเริ่มผ่าแล้วก็แกะแกะให้เป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆกันเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ทอดง่ายๆ มาแกะกันเลยค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never
เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมแป้งกันนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่แป้งแล้วก็ใส่ผงปรุงรสหรือว่ารสดีนะคะ อันที่เด็ดก็คือทำให้กรอบค่ะ ใส่โซดาลงไปเลยค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะ คนๆๆค่ะ คนไม่สะใจขยำเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่เข้ากันค่ะ ใส่ไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ทำให้แป้งเขารวมกับโซดาค่ะ คนเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำเห็ดเรามาชุบเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my
ตั้งน้ำมันรอน้ำมันเดือดก็นำเห็ดลงไปทอดเลยค่ะ
way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If
เสร็จแล้วค่ะ เห็ดเข็มทองทอดหน้าตาอาจจะไม่น่ากินแต่รสชาติใช้ได้นะคะ